สวัสดีค่ะ วันนี้เนตตี้จะมาทำเชคให้ดูนะคะว่าเชคของเราเนี่ยมันง่ายแค่ไหนนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็แค่มีแก้วเชคนะคะ แล้วก็มีเชครสชาติที่คุณชื่นชอบนะคะ แล้วก็มีนม จะนมอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำผลไม้แล้วก็น้ำเปล่านะคะ อ่า มาดูกรรมวิธีกัน แต่ว่า อ่า ตัวน้ำเนี่ยจะต้องใช้น้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ นมก็เช่นเดียวกัน อันดับแรกก็เทนมลงไปก่อนค่ะ ใส่นมลงไปก่อนเลย สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ถ้าหากว่าเราชอบหวานเราก็ใส่นมเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเราชอบจืดก็ใส่น้ำเปล่าเยอะๆนะคะ อันนี้เนตตี้ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ รวมกันแล้วจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ผงเชคลงไป สอง ช้อนนะคะ ในกระปุกเชคจะมีแก้วมาให้นะคะ เอ้ย <laughs> จะมี จะมีช้อนเชคมาให้นะคะ อ่า ใส่ลงไปค่ะ สอง ช้อน
อันนี้ใส่หมดเลย
อ่า ใส่หมดเลย อ่า แก้วสุดท้ายพอดี นี่ หลักฐานนะคะว่าเรากินกันจริงๆ ใส่ลงไป สอง ช้อนนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่าค่ะ ร้องเพลงไปด้วยนะคะ
เชื่อน้องนะพี่ อร่อยดีพี่ต้องเขย่า
เขย่านะพี่ อร่อยดีพี่ต้องเขย่า ทัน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  นะ กรรมวิธีเนี่ย นี่ นี่ถ่ายแบบว่าไม่ได้หยุดพอสอะไรเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีเราก็ได้กินมื้อเช้าหรือว่ามื้อเย็นหรือว่ามื้อว่างแล้วค่ะ อ่ะ โอเค เขย่าไปประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แป๊บเดียว แล้วก็ดื่มได้เลย แต่อันนี้เนตตี้จะเทให้ดูนะคะ ว้าว นี่แหละค่ะ อาหารเช้าของเรานะคะ แบบเชคเอานะคะ นี่ก็ดื่ม ดื่มแทนมื้ออาหารเช้า อาหารเที่ยง อาหารเย็นก็ได้นะคะ เราสามารถดื่มแทนอาหารได้เลย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปดื่มเชคก่อนนะคะ บ๊ายบาย